ดาราหนุ่มคนดัง อัปเดตชีวิตตั้งแต่มีลูกเหนื่อยแต่ไม่คิดจ้างพี่เลี้ยง ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่ทั้งรักทั้งหวงลูกสาวมากๆเลยค่ะ สำหรับหนุ่มต๊ะ บอยสเก๊าท์ ที่มักจะออกมาอัปเดตภาพความน่ารักของน้องปิ๊งปิ๊งให้แฟนๆได้ชมพัฒนาการความน่ารักในทุกๆช่วงวัยอยู่ตลอด ล่าสุดคุณพ่อได้จ่อไมค์อัปเดตชีวิตของตัวเองว่า ตั้งแต่มีลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อมรับสถานการณ์ทุกอย่าง มองว่าการมีลูกคือการสร้างสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับชีวิตของเรา ลูกทำให้รู้ถึงคุณค่าคำว่าพ่อแม่ใหญ่มาก ตั้งแต่มีลูกก็เลี้ยงเองกับภรรยามาตลอด ไม่จ้างพี่เลี้ยง มองว่าไม่อยากเอาของมีค่านี้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของคนอื่น ถึงจะเหนื่อยมากๆแต่ก็มีความสุข แย้มด้วยว่าอยากจะมีเพิ่มอีกคน แต่ต้องดูสถานการณ์และวางแผนก่อน ซึ่งตอนนี้ลูกสาววัยสามขวบยังทานนมแม่อยู่